มาพี่น้อง มื้อนี้มายายกะแลม
มา มา มา
มื้ออื่นบ่แหละ มื้อฮื้อพุ้นมื้อสุดท้าย
ว่างัวน้อย ดำนารุ่นค่างัวน้อยกิน
บ่ มาพี่น้อง กับสุขสบายดี มื้อนี้ก็มาไฮ่มานาเนาะ เอาเงินมาให้คนที่รับจ้างเนาะพี่น้อง เออ บ่แล้วเฮาไปตัดตอกดอก
ล่างบ่จับเจือก็บ่ได้มีผู้ให้ได้ กระเต้าไผกระเต้ามัน สิให้ก็ให้ ค่อยบ่ให้ กระเต้าไผกระเต้ามัน
เออ เฮาจะไปตัดตอกดอกเจ้านะ เฮาบ่เข้ากล้องนำดอก เฮายังจะไปตัดตอกอยู่ แม่นเฮาสิเอาลงเลย นะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาไฮ่มานาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย เอาให้แหละ
ยังจะรับช่องเด้อ ไปเอาไหนปะเนี่ย
เฮ้ย กะแลมได้ มันบ่แม่นขนมได้ มาพี่น้อง มื้อนี้มายายกะแลม
มา มา มา
มื้ออื่นบ่แหละ มื้อฮื้อพุ้นมื้อสุดท้าย เออ มื้อฮื้อก็
ขอบใจ ขอบใจ
ไผว่าบ่ได้ก็ว่า เด็กน้อยก็หันลงมาเอากะแลมมาแล้วนะ มีแต่สมาธิ
ตามมาเอากะแลม
เออ มันแล้ว
คือมันอยากบ่เฮ็ดเวียกก็ลงมาเอากะแลมบ่สู คือเราว่าบ่อยากเฮ็ดเวียก พากันนั่งเถียงมันจะได้กะแลม มาเด้อจ้า
นี่เห็นหมอกะแลมมาเฮ็ดทำท่าเป็นโรคอีก จังว่าว่าบ่เฮ็ดเวียกเนาะ เนาะ เราจะ
เอาเด้ เอาไว้เพิ่นสิละลายหาหมู สิไปให้หมูอีกค่ะ
มันจะเอาแหละ เอ๊ะ ปะก้าก่อน
ปะก้าก่อนไว้ๆ สิไปให้หมูผู้อื่น
เอ้ย เงาะก็เป็นอยู่นี่
มาพี่ลูก มาพี่ มาไว้ พี่มา น้ำสาวพี่มา ไว้ ไว้
เงาะเลย
โอ้ย อีสาดูดอก อีสามันลกกะ
<laughs> จงไว้อันหนึ่งเลย
ขอบใจ ขอบใจ ร่ำรวย โอ้ เปื่อยหมดเลย
เปื่อยได้เพื่อหอดเวาะเนาะ
ทางกะ
ทางคือ
มุ่นเบิดทางเพื่อจะมาได้
ตาย มาถึงน้องก็ตาย ว่าอันนี้นอนบอกนั่นแหละ
ไปไว้แดงมันแห้งเลย ลูกน้อง
โอ้ย ขอบใจ ขอบใจ เหนื่อยหมดแล้วเนาะ
บอกเขากล้องน้ำดอกแก้วนะ
เอาข้าวเลยตอนนี้พอก็แล้ว
บอก แล้วลืมหมวกกันน็อกเลย เอาปะใช่เลย
เห็นบ่กระเตง
จ่ายเงินพี่น้อง มื้อนี้มาจ่ายเงิน เพราะว่าเขามาเป็นวานนี่เนาะ บ่ได้มาจ่าย สะพอนเอากระแลมไปแจกจ่ายเนาะ เด้นี่บักน้อยนี่เด้ มันก็อยากคือกันนะ อันนี้คนนั้นเด้ เออ สิไปตัดออกดอก <laughs> สิเบลอหน้าไว้ดอก สิเบลอหน้าไว้ให้ดอก
จะนอนเขาจังถ่ายมีเพลงเนาะ เนาะ เลยได้พานะ
เนาะ
ปุ่มเอาเสียง
จับได้กาได้จ้องเป็นกาลกอยู่หันนะ
เนาะ
รอ รอ เอ้า
เอามา มา มา
เงาะ
เจ๊ขายยางฮะ
เงาะแล้วก็ลงไปยกค่ะ
เขาว่าเงาะบ่ได้เฮ็ดพี่ฉัง
<laughs>
เงาะก็โก้ยใส่กะ
โก้ยจะกล้า งอนซะ
ให้เลยบ่ ให้เลยบ่อันจุงงอน
งอนแล้วบุญบ่เอาซ้ำ
กะลี
หอยไว้นี่นี่แล้วเบิ่งเขาไปเอาลูกเขาก่อน
เจ้าเอาให้โหลดพันเปื่อย พี่ช้างอันนี้ อันมา
งัว งัว งัวน้อย ดำนารุ่นค่างัวน้อยกิน
บ่ <laughs> งัว งัว เอาให้เลยเงิน เอาให้แม่จ่าย เจ้าจ่ายจังหน่อยจะหลงจะลืมอีก
เออ ข้อยให้แม่จ่ายอยู่เลย 900,000
เฮ็ดล่างบ่ใจกินกินน้ำข่อยบ่ เบิ่งคนอยู่นะติดเขาให้เอ่ยบ่ แจ่วคันไผบ่มักแจ่วขมบอกเลยเด้อ
ข่อยมักไอ้ข่อย
มาเอาอยู่พี่
มาพูดไปยืนกินอยู่ห่มก่อนพูด มาได้ข่อยอยาก
เอามาให้หันให้มัน
มา มา หน้าตาหันมา มาโทษมา
ให้เลาะคันนาพุ่น
ให้เลาะคันนาเลย
แดด
ให้เลาะคันนา
เด้อหน้าตา
เออ ไปโลด
เจ้าบ่ได้เอาขึ้นมาบ่ อ่าได้
ที่เขาแกงให้เพิ่นบ่ต้อง
เจ้าให้ขึ้น
ก่อน ขึ้นมาเขา
ไปให้ลูกหลานแหน่
ไหวแล้วจ้ะ
นับให้มันถืกเด้อ เซ็นอยู่
เอาให้แม่
นับเงินกัน
เอาให้แม่ ถืกบ่ถืก
เขาอยากไปของสติบเขาหมูนี่
นับเงินเนาะ
อยากติดไผละ
ฟ้านนี่ก็มาบ่
เบิ่งมานะเผื่อนวาน ตก ตกค่าน้ำน้ำหัวก็ไหลดีบ่
วานนี่ได้
โอ้ย
จะแห้งแน่เขาห่มนี่
มื้อนี้แดดนี่วานนี่ว่าฝนตก อยู่ไปอีกนะเฮ้ย
ไปสิ
เป็นเบิ่มหมู
วานนี้ไปเอาเครื่องอยู่ต้องเห็น แล้วก็กดเงินมาเลย <laughs> บ่มีเงิน สิเปลี่ยนเงินบาทก็ว่าสิเปลี่ยนอยู่นำไอโด 475,000 เดี๋ยวนี้ 1,000 475,000
ตากแดดกัน <laughs> ตากแล้วเนาะ <laughs> เพื่อภาพมันออกมาดีดิ
อ้าว เงินเน็ตข่อยลักหมดตอนใดเฮ้ย
มันบ่มีเน็ตมาพี้นะ
บ่เงินเน็ตข่อยมันลักหมด
บอกโลด
มันส่งมาบอกว่า ดาต้าเบิดแหละ เข้าติ๊กต็อกหลายโพดเลย เอาไปเติมเงินก่อน โอ้ย
ยังว่าส่วนเขากินอยู่ตาราง เออ นั่นแม่น
ซุมนั่นเขาอยู่ตาราง
เขาอยู่เทิง มาเลย เขาเอาไปแล้ว เจ๊ไหมพวง ไอ้พวงเอ้ย ไอ้พวงก็แม่นกินอยู่ตารางบ่
ต้องกินนำลูกไผ่บ่
กินนำลูกไผ่บ่
มาเด้อ กินข้าว เหงามาแล้ว
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ ข้าจะก่อน
อันนี้
กินเลย ข้าวกินข้าว
มากิน เอามากินข้าวกันนี่นะเคย
เออ เอาเลย เอาเลย ได้ เฮากินมาแต่บ้านเลยได้
จักสิได้นะ สิได้อีผันมาแจ่วขมสิได้ มาปะไว้ก่อนแล้ว อันนี้ได้แจ่วขม คันแจ่วขมเลยอยู่เขา
ถ่ายเอ็มวีค่ะ เอาโทรศัพท์เจ้าบ่เฮ้ย หรือโทรศัพท์ข่อย
โทรศัพท์เจ้าก็ได้
ถ่ายเกม ข่อยบัด
ที่ได้แจ่ว
เจ้าก็คันสิกินก็ตักเอาเลย ตักเอาเมือ
ที่ได้ผู้บ่าว
เมือบัดยาก
บ่ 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 ตักเอาเมือแหละ
บ่ได้ ข่อยบ่ได้กิน
อยู่ตะกร้า อยู่ตะกร้าไปแหละ
ไปซื้อมาแล้ว ซี้นหมูเต็มตู้อยู่
จักสิได้พาละ
ได้อยู่เฮือนตากแดดบ่ติ่ง
อยาก
หมดปัญญา
สิได้อันนั้นให้มือหายายนะ
ได้บอกเด้
กินเลยลูก นั่งก็บ่มีบ่
โตดิบนะ
หม้อตัวใด หม้อตัวนี้นี่บ่ หม้อแขนนี่บ่
บ่เท่านี้บ่คน
ลงไปถ่ายนี่เลย
บ่ไหลดิ
อาหารนี่จะไปใช้
เสียว่า 12 คนหั่นแหละมัน
คนบ่นับคน
ก็ 12
ก็สิ
ก็นับบ้างแหละ ผู้วงลุมแนววงเทิงแนว ใช้ลูกคน
คนลงเองคนก็บ่ใส่ผู้เลยฮะ
ลงมาได้ละ ใช้ลูกคนมาของใช้ละ
มันบ่กินน้ำเย็น
ปะ เฮ้ย เฮาก็เมือ
อ้าว บอกว่าไทยมีเพลงบัดไปเมืออะไร
เออ ไปถ่ายผู้เถียงนาตัวนั้นเด้
ไป ถ่ายมีเพลง
เอาหาเงิน
เอามาให้ยาย เดี๋ยว
ถืออันนึง
เดี๋ยวเก็บเอาในนี้ อันช้อนในถุงค่ะ มีช้อนด้วย ว่าระวังแมงวันเด้อ แมงวันหลาย
ตัวดิบได้ยังอยู่บ่
อันนั้น
เบิดตัวนี้บ่
เออ ดิบแล้วอันนั้นค่ะ
เออ
เขาบ่ใส่เกลือใส่เป็นนัวเลยเด้อ
หลีกเด้อ
เบิ่งติ่งเอา
อันเทิงไปหาพระ
คุณสะพรหั่นแหละ เอาเลยเฮ้ย
เออ ลืมเลยได้ค่ะ ถุงข่อยนี่แหละ
ใส่ผู้นี้ได้ยังงอนอยู่บ่
ไปลาไปขึ้น
ผู้งอนนี่กะ
มาเอาทอดลูก
กะแลมพี่เอาเด้อแดด
เช้าเช้ามันเปื่อยแล้วเช้าลูก
เอาให้เพิ่นอีก ไปพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้จบแต่เพียงเท่านี้เนาะ กะสิไปต่อถ่าย MV เพลงให้สาวพรอยู่เถียงนาตัวนั้นแหละ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย จบคลิป